สวัสดีค่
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 ะ
ะ
ะ
วันนี้พวกเราก็อยู่ที่
หาดปากเม
หาดปากเม
งเห็นด้านหลังพวกเราใช่ไหมว่าเป็นหาด
ง เป็นหาดทรายนะคะ ทุกคนข้างหลังแล้วก็มีน้ำทะเลนะคะ
แล้ววันนี้พวกเรามาทำอะไรกันคะ
โอ้ถือสากอย่างนี้คงจะมาชิมส้มตำเลยค่ะ
เปลี่ยนบรรยากาศแล้วทุกคนกินที่บ้านมันก็เบื่อเบื่อบ้างแล้วนะ
ใช่
ใช่
วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง
แล้ว วันนี้เราให้เชฟเจนนะคะ
เชฟเจนนะคะ
เจนเองค่ะ
ส่งตรงมาจากเมืองกาญ ปลาร้านี่นัวแน่นอนค่ะวันนี้
วันนี้อยากท้องเสียอยากท้องเสีย
กินได้หรือไม่ได้นั้นเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
ขี้ไม่ออกนึกถึงเจน
วันนี้เราจะมาทำส้มตำกันนะคะ
โอเค อุปกรณ์เราก็เตรียมพร้อมกันแล้วนะคะนี่
นี่เลย มีหลายอย่างเลยวันนี้ มีหอย
มีหอย
กุ้ง
กุ้ง
มีอะไรเครื่องเคียงก็
มี หมูย
หมูยอ
มีหมูยอ
อ
มีไข่ก็มี
มีไข่มี
แล้วก็ไข่
ผักหลายอย่าง
ขนมจีนอะไรเงี้ย
วันนี้เตรียมมาพร้อมนะคะทุกคน
เดี๋ยวไปดู
พร้อมจะท้องเสีย
วิธีทำกันเลยนะ
ไปกันเลยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เรามาชิมกันเลยนะคะว่ารสชาติจะเป็นไง
นี่ฝีมือเจนเองค่ะทุกคน
เดี๋ยวจะไปท้องเสียหรือว่ายังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีนะคะ
หน้าตาเป็นไงมั่ง
หน้าตา
ก็
ให้คะแนน
สวย
สวยอยู่นะ
เท่าไหร่
น่ากินอยู่
หน้าตาสวยนะ แต่ไม่รู้รสชาติจะสวยไหม
ใครจะกินก่อนเอา
<laughs>
เดี๋ยว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งกัน
อ๋อเรานึกว่าถือโต๊ะ
ไม่
อืมฟิน <laughs> เจนฟินมาก ผักไม่ค่อยติด เต็งเต็ง นี่ถ้าได้ทำ ASMR นะ ผักจะดำกรวบกรวบกรวบ ไผ่ยางมะตูมนะคะ
นัว เจนไปเปิดร้านส้มตำได้เลยนะคะทุกคน
พอกินได้ใช่ไหม
อร่อย อร่อย
ส้มตำมันต้องใส่เครื่องเยอะๆอ่ะมันอร่อย
จริงๆโคตรเรียบร้อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มะระไม่ขมนะพี่ว่า
อืม กินลองดูไม่ขม
อะไรไม่ขมนี่แหละ
หมูยออร่อยแต่ว่า
อืมกินได้ยัง อร่อย ไม่ลองหายเดียว
อืม ไข่ยางมะตูมทุกคน กินกับส้มตำอร่อยมาก
นี่กัดโดนพริกนะเมื่อกี้แล้วกลืนเลย
รสชาติเป็นไงบ้าง ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอิ่ม
เด็ดค่ะ
ค่ะ ไม่ธรรมดา
ขอบอกว่าอิ่มมากเลยค่ะตอนนี้
อิ่ม
อิ่มแบบ
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะที่พวกเราแบบมานั่งกินกันข้างนอกนะ
ครั้งแรก ใช่
ใช่มานอกสถานที่เนาะแล้วก็แบบตำกันเองแบบ
ใช่ อืม ก็เย็นสบายดีนะ
โอเค เดี๋ยวเราก็จบคลิป
ขอ ลากันไปก่อนดีกว่านะคะพอดียังมีอีกเยอะเลยค่ะทุกคน
ลาไปก่อน
ขอไปซวบต่อนะคะ <laughs> นี่ก็ลาเลยแล้วกันนะโอเค
ใช่ใช่วันนี้พวกเราก็ลากันไปก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวไว้ค่อยเจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย